ห้ามดูต่อนะหยุดดูถ้าไม่อยากรวย ถ้าชอบหรือเป็นประโยชน์โปรดกดหัวใจ กดไลค์ เซฟเก็บไว้และแชร์เพื่อสนับสนุนเรา นักคิดมั่งคั่ง Wealth Thinker มาเริ่มกันเลยกับซีรีส์ Wealth ชีวิตดีขึ้นทันทีถ้าคุณเลือกเลิกผลัดวันประกันพรุ่ง ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากการลงมือทำไม่ใช่การรอให้พร้อม ถ้าคุณเลิกผลัดวันประกันพรุ่งชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปทันที 1. ทุกวันที่คุณผลัดออกไปคือโอกาสที่คุณเสียไป ถ้าคุณอยากเก่งขึ้นแต่ไม่เริ่มเรียนรู้วันนี้ปีหน้าคุณก็ยังอยู่ที่เดิม ถ้าคุณอยากรวยขึ้นแต่ไม่เริ่มออมและลงทุนอนาคตคุณก็ยังลำบากเหมือนเดิม ถ้าคุณอยากมีสุขภาพดีแต่ยังไม่เริ่มออกกำลังกายร่างกายของคุณก็จะแย่ลงเรื่อยๆ 2. คนที่ประสบความสำเร็จไม่รอให้รู้สึกพร้อม แต่พวกเขาลงมือทำเลย ลงมือทำตอนนี้คุณจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆ รอวันพรุ่งนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตัวอย่าง อีลอน มัสก์ไม่รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนสร้างเทสลาและ SpaceX สตีฟ จ็อบส์ไม่รอให้ Apple สมบูรณ์แบบแต่ลงมือทำและพัฒนาไปเรื่อยๆ 3. ถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คนที่ผลัดวันประกันพรุ่งมักจะพูดว่าเดี๋ยวค่อยทำแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ทำ ถ้าคุณไม่เริ่มต้น1ปีข้างหน้าคุณจะเสียใจที่ไม่ได้ทำวันนี้ 4. เริ่มต้นเล็กๆก็ได้แต่ต้องเริ่ม อยากอ่านหนังสืออ่านวันละ10หน้า อยากออมเงินเริ่มเก็บวันละ50บาท อยากสุขภาพดีออกกำลังกายวันละ10นาที 5. เดี๋ยวก่อนคือคำที่ฆ่าความสำเร็จของคุณ คนที่รวยขึ้นเริ่มออมและลงทุนตั้งแต่ตอนนี้ คนที่เก่งขึ้นเริ่มเรียนรู้และพัฒนาทักษะทันที คนที่สุขภาพดีเริ่มออกกำลังกายไม่ใช่รอให้ป่วยก่อน เลิกผลัดวันประกันพรุ่งแล้วคุณจะเห็นว่าชีวิตดีขึ้นทันทีที่คุณลงมือทำ